ในยุคที่ธุรกิจมีการแข่งขันสูง และไม่สามารถแข่งขันกันด้วยราคาหรือคุณภาพได้ จึงทำให้การบริการหลังการขายหรือว่า after sale service นะคะ กลายเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน สร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการซื้อสินค้าได้ค่ะ แน่นอนว่าช่องทางในการบริการหลังการขายนั้นมีหลากหลายนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ Line Official Account หรือว่า Line OA เป็นช่องทางยอดนิยมนะคะ ที่ธุรกิจมักจะเลือกใช้ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับแจ้งปัญหา บริการหลังการขาย หรือแม้กระทั่งการทำการตลาดออนไลน์ให้กับกลุ่มลูกค้าของธุรกิจนั้นๆนะคะ แล้วก็ได้มีการนำฟีเจอร์ต่างๆ มาใช้เพื่อเพิ่มประสบการณ์ที่ดีของลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตันหยงค่ะ จุฑารัตน์โคศินิธิกุล Squad Lead ที่พัฒนา Line OA ของบริษัท BluebikVulcan ค่ะ เราคือผู้พัฒนา Line OA ให้กับหลากหลายธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจธนาคาร ธุรกิจการเงิน หรือจะเรียกว่า Banking Financial ก็ได้ค่ะ เราดูแล Line OA ให้กับธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ ที่มี End User จำนวนหลายล้านคนค่ะ รวมไปถึงพัฒนาและก็ต่อยอดเครื่องมือเหล่านี้นะคะ ให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างสะดวก และก็รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เช่นการทำ Rich Menu เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงบริการต่างๆ ได้ง่ายขึ้น การทำ Broadcast เพื่อประชาสัมพันธ์แคมเปญหรือโปรโมชั่น และก็การเพิ่ม engagement นะคะ ระหว่างลูกค้ากับธุรกิจด้วยแชทบอทค่ะ ซึ่ง challenge ของเราก็คือการจะต้องดีไซน์เพิ่มเติมจากฟีเจอร์พื้นฐานของ Line OA นะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถบริหารจัดการเครื่องมือต่างๆ ได้สะดวกมากขึ้น และขยายธุรกิจได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังจะต้องดีไซน์ออกมาค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับ end user ของแต่ละธุรกิจที่มีความต้องการแตกต่างกันไปค่ะ ดังนั้น BluebikVulcan จึงพัฒนา ECE Platform หรือ Enterprise Channel Engagement Platform เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ใช้ Line OA ค่ะ โดยเราจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจ โดยการเก็บข้อมูลของลูกค้า วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายตาม criteria และจัดกลุ่ม segment ทางการตลาดตามที่ธุรกิจกำหนดขึ้นค่ะ รวมไปถึงการส่งข้อมูลผลิตภัณฑ์ ประชาสัมพันธ์แคมเปญต่างๆ ที่ทำให้ธุรกิจของคุณนะคะ สามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างเหมาะสม และสื่อสารกับพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือที่จะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาใช้งานบน Line OA นะคะ จากการเข้าดู การสมัครเข้าใช้งาน แล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อออก report ที่มีความแม่นยำสูงนะคะ ซึ่งธุรกิจสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดได้ค่ะ และแพลตฟอร์มของเราก็ยังรองรับการส่ง notification แบบ real time นะคะ เพื่อให้ธุรกิจสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เราได้รวบรวมโน้ตฮาวทั้งหมดที่ได้จากการพัฒนา Line OA ตั้งแต่ยุคแรก ๆ นะคะ มาใช้ในการสร้าง ECE Platform ให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะทางของธุรกิจค่ะ ด้วยการพัฒนาเวอร์ชันที่ดีนะคะ แล้วก็เหมาะสมที่สุด เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในแพลตฟอร์มของเราค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้ BluebikVulcan ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ให้ดูแลอย่างต่อเนื่องมาตลอด 5 ปีค่ะ